สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประกาศข่าวดี โสดแล้วปังมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศข่าวดี โอ้โห ขึ้นแท่นหนุ่มโสด ปุ๊บปังปั๊บ คนบันเทิงและแฟนคลับต่างให้กำลังใจล้นหลามกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากที่เขานั้นกลับมาโสดอีกครั้ง เป็นพ่อม่ายลูกสอง และเจ้าตัวนั้นก็ได้ move on เดินหน้าทำงานต่อไป ดูแลลูกน้อง ครอบครัว ลูกๆ และล่าสุดก็มีข่าวดีสำหรับเขาที่โพสต์เฟซบุ๊กทิติวุฒิ วารุณ บอกว่าขอบคุณงานพรีเซนเตอร์ระดับประเทศครับ ที่ยังเมตตาผม ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดี เช่น ที่สุดของที่สุด รวยปังๆจ้า รวยอยู่แล้ว เจ้าสิรวยไปอีกพันล้าน ยินดีด้วยนะคะ คนแบบผู้ใหญ่บ้านจะโชคดีตลอดกาล เพราะความดีจะมีมาให้ตลอด ขอให้ปังๆ ร้อยเท่าพันเท่า คนคิดดีทำดีมีแต่เจริญ คิดดีทำดี ผลลัพธ์ย่อมได้ดีค่ะ ยิ่งเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์แล้ว ทำธุรกิจด้วย ต้องตรงไปตรงมา ศีลห้าต้องรักษาให้ได้ คุณจะมีเมตตาสมบัติ บริวารสมบัติ พุทธสมบัติ ยินดีด้วยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ